มุมทำนู่นทำนี่ เอาขยะไปทิ้ง แล้วเราก็จะไปซื้อเหล้า ไปซื้อเครื่องดื่มนะคะ เมื่อนี้อากาศค่อนข้างจะหนาว แม่น้อยไปป่ามานะคะ เสื้อก็เลยวางไว้นี่ เดี๋ยวสิใส่เสื้อคลุมออกไป เพราะว่ากระเป๋าตังค์อยู่ในนี้พอดี ซกลกซ่อนล่นจนได้เรื่อง เนาะ แขนก็บ่เซาเจ็บหรอกพี่น้อง กระเป๋าไปใส่เบียร์ อันนี้เสื้อมันมีตังค์แล้ว พ่อใหญ่รอแม่น้อยตอนนี้แม่น้อยสิไปอาบน้ำเพราะว่าเพิ่งลบมาจาก อ่า ลบมาจากกันป่านะคะ นี่ อาบน้ำแล้วก็สิขยะไปทิ้ง ไป พ่อใหญ่ลีลา กูอาบน้ำเสร็จแล้วก็บ่เสร็จนักเทื่อดอก ว่าสิไปทิ้งขยะแล้วก็สิไปซื้อเหล้านี่ก็เลย โอ้ย โอ้ย ไปป่าลบมา อาบน้ำแล้ว สิไปซื้อของ เพิ่นอาบน้ำท่าแม่น้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งกีฬาข้อยรู้อยู่ เพิ่นก็เลยลีลาอยู่นี่ พ่อใหญ่ลีลา กินกาแฟก่อนสั่น สิฮอดยามใด พ่อใหญ่ตักลีลา เคยเห็นตักลีลาบ่ <laughs> ตักลีลาเป็นนักร้องไงว่าดังแล้ว อันนั้นน่ะ พ่อใหญ่ลีลา อยากเบิ่งกาแฟข้อยก็อยากทิ้งขยะข้อยเลยว่า อันเจ้าเบิ่งก็ไปเลยกีฬา แล้วก็บ่ต้องไปซื้อดอกของ <laughs> มื้อหน้าจั่งไปซื้อ ข้อยสิลงไปทิ้งขยะ วันหลังค่อยไปซื้อนะ ข้อยเลยว่า เจ้าอย่ามาลีลา คันเจ้าลีลาเจ้าก็เบิ่งหนังไป ข้อยบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าข้อยไปซื้อมื้อหลังก็ได้ หรือว่าข้อยบ่ไปเจ้าก็ไปได้อยู่ เจ้าไปแบกเอาเองโลดเหล้าเจ้าน่ะ โอ้ย แป๊บนึงน่ะ มันสิจบแล้ว ข้อยก็บอกเจ้าแล้ว มันบ่ เจ้าอยากเบิ่งให้เจ้าเบิ่ง เจ้าว่าต้องมาฟ้าวบ่ต้องอีหยังไปซื้อมื้อหลัง ข้อยบ่ท่าข้อยสิเอาขยะไปทิ้ม อย่ามาลีลา เพราะข้อยก็ มื้อข้อยขยันข้อยก็สิมีอารมณ์เด้ การมื้อข้อยขี้คร้านข้อยก็คือบ่เฮ็ดคือกันได้ข้อยก็อีลีลาคือกันเด้ ถ้าข้อยอีลีลาจะเห็นอยู่บ่ว่าบ้านมันสิเป็นจั่งใด ฉันลุกเดี๋ยวนี้ล่ะ บ่ลุกก็เบิ่งต่อ กูบ่จ่มแล้วว่าซั่นเนาะ บ่ได้งึดมึงเด้อค่ะ มึงบ่ลุกก็เรื่องของมึงค่ะ มึงก็ไปแบกเอาเองค่ะ เบียร์มึงนั่น แม่น้อยว่า อัน เธอยกลงไปทาฉันเธอยกลงไปทาฉันอยวน ประตูบ้านนั่นแหละเดี๋ยวฉันจะไปขับรถมาขนไห้บ่ กูหมดอารมณ์ที่จะไปทิ้งในเมืองแล้ว กูทิ้งแม่มหลังบ้านนี่แหละ กูบ่รอมึงพร้อมวะ มึงมาสากูก็บ่เงิด เอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บ่เออ เริ่มดัดนิสัยได้ค่ะ มาดัดย่ามเฒ่าสิได้ผลย่ามใดก็บ่รู้ล่ะ เริ่มดัดนิสัยละจ้ะ ถ้าฉันบอก แล้วข้างหนึ่ง ข้างสองเธอไปเฮ็ดกับเธอก็สิได้รู้ผลมันว่ามันสิเป็นจังได เธอเคยเห็นสงครามเนี่ยอัน สงครามเงียบแล้วมันบ่ ถ้าเธออยากได้สงครามเงียบ เธอก็เฮ็ดมันต่อไป อยากอยู่ผู้เดียวเธอก็เฮ็ดมัน แล้วเธอก็สิได้อยู่แบบผู้เดียว ในอนาคต <laughs> ว่าเราก็ย่างย่างนี้เราก็มาอดยิ้มอยู่ผู้เดียว ขั้นเขียวอะนะขั้นเขียวเคยเห็นคำว่าขั้นเขียวบ่ แสดงว่าถังนี้เขาเจ้าบ่มาเอาเลยเด้นี่ เขาเจ้าบ่มาเอาพร้อมกันเทื่อเดียวเด้พี่น้อง เนี่ยไม่หน่อย ต้องใส่ถุง ก่อนรู้สึกว่าจะเหม็นแห้งถังนี้ เพิ่นเลยว่าโอเคโอเค เดี๋ยวจะขับรถมาหาเด้อเพิ่นว่า เออสิขับก็ขับ บ่ขับก็อย่าขับ กูสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมึงบ่อยากเก็ดมึงก็อย่าเฮ็ดวะ กูค้านเว้าแล้ว กูปากเปียกได้เหรอ เอา ผิดอันนั้น จานแตก เฮ็ดจั่งใดล่ะมันเอาเข้าบ่ได้มันต้องทุบ มันต้องทุบต่อเดี๋ยวมันเอาปากกาทุบเดี๋ยว เอาของอย่างอื่นใส่ให้มันหมดก่อน มันล่มมันนะบ่กล้าปล่อยไว้มันสิปลิวไปทางอื่นนี่เลย เออ กระสอบข้าว เพิ่งเทข้าวไปเมื่อวานนี่ ยังหุงผ้าเนบ ซื้อข้าวใหม่แล้วก็ กระสอบข้าวโอ้ซื้อข้าวใหม่แล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่บัดนี้ก็ กว่าสิหุงกว่าสิได้จังหวะ ใส่น้ำหน่อยผัดแข็งเออ ใส่น้ำลายผัดแซะอยู่ตอนนี้ มันกาน้ำมันข้างในใด เฮาก็บ่ได้เก่งซื้อเรื่องได้พี่น้อง ความผิดพลาดมันก็มีเสมอเด้ เขาก็ได้ เอ๊ะ อะโลเวลานี่มันขายได้อยู่กูเอามาเฮ็ดหยังล่ะน้อย โคนหนึ่งพุ่นตัวนี้ อืม กินเองก็ลืมเองได้นี่ เขาแห่งสนับสนุน การขายอันขวดเดียวกับคืน ตอนนี้เขาขึ้นราคาพร้อมนะขวดนะ ลืมไปว่า ซุ่มนี่ซื้อมาแต่ห้าง มันขายได้ มันอยู่ในรถมันสิเหลืออันนั้นได้พี่น้อง ในรถสิเหลือโทรศัพท์กับกล่องโฟมที่แม่น้อยสั่งป่ามาเมื่อวานนี้ โทรศัพท์จะไปย้อนพุ่น ถังสุดท้าย second hand อันนี้ใส่กล่องอันนั้น เก็บกล่องก่อน มาละ มาแล้ว ยันอีลีลาออกกันไหมยันอีลีลาโมโหมายัง ไหวแล้วพุ่น เฮ้ย ไป เอาต้นไม้ดอกไม้มาทิ่มนี้ ไปไปไปทีนี้ เดี๋ยวกันสอ
Ner den där,
ฮะ
där väskan bak i här.
อ๋อเฮิก Men jag kan inte gå. Köra med ha vatten. Vända först här. อัน ถุงมันบังแล้ว เอามึงไป แล้วมึงก็จอดน้ำให้กูกูสิเปิดได้บ่ไปอีก Vatten Kör lite upp. โอ้ขี่รถนี่มีแต่สมอง โอ้มีแต่หัวบ่มีสมองเนาะ ให้กูไปเอาอยู่หมองน้ำแล้วมึงก็มาจอดอยู่หมองน้ำนี่อีกเนาะ Inte stanna i vatten, måste titta på spegeln. เออก็บ่แนมกระจกเนาะว่ามันอยู่ในน้ำไผสิไปเหยียบน้ำแล้วเขาไปหั่น คู่กัด <laughs> บ่มีกิจวัตรหยังเฮ็ดก็กัดกันเล่นแต่ละมื้อ ไป Mango บักม่วง ลองซิมดูสิ ดอกไม้งามงาม ทางสิไปร้านขายเหล้า อันนี้ก็โรงหนังเก่า สามร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้ แปดสิบห้าโคน ต่อสองอาทิตย์ นั่นเถื่อกับต่ออาทิตย์นะคะ จากปกติอาทิตย์ละพันกว่า เกือบสองพันนะคะค่าเครื่องดื่ม ตอนนี้ลดน้อยถอยลง ซื้อ เบียร์สิบกระป๋อง ก็ได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่านะคะ ปกติสิบกระป๋องนี่ กับวอดก้าขวดหนึ่งบ่พอคืนเด้ เห็นไหมคนเรามันแก่ตัวแล้วมันก็กินได้ไม่เยอะ มีโอกาสใช้ความสุขก็ใช้ให้คุ้ม กาลเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนสังขารก็เปลี่ยนนะคะ Nu vi sparar mycket pengar för alkohol. โอ้เป็นไงว่าเฮาเนี่ยประหยัดอยู่เด้เนาะ บ่เคยบ่เคยดอก อาทิตย์ละพันกว่าบาทน่ะ สามร้อยกว่ากะ พันกว่า พันห้าพันห้าพันหกอืม พันห้าพันหก พาข่อยไปอย่าหัวควัน